นายสมควร สากำ เป็นบุตรของนายประเสริฐ สากำ และนางสงวน สากำ อาศัยอยู่บ้านโคกสูง ตำบลโคกสูง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด มีพี่น้องสามคน เป็นบุตรคนแรกของครอบครัว สมรสกับนางลัคนา สากำ หัวหน้าฝ่ายอำนวยการเทศบาลตำบลเกาะแก้ว มีบุตรธิดาสองคน นายสมควร สากำ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ซอฟต์แวร์ จากสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเหนือ ระดับการศึกษาปริญญาโท สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ จากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เริ่มรับราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ณ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานี และย้ายมาทำงานที่วิทยาลัยการอาชีพโพนทอง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนมาถึงปัจจุบัน เป็นระยะเวลา สิบเก้า ปี สี่ เดือน สิบเก้า วัน ปัจจุบัน ตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการ ทำหน้าที่ครูผู้สอนประจำแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และมีหน้าที่พิเศษ คือหัวหน้างานพัสดุ ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ การตรงต่อเวลา การอุทิศเวลาให้แก่ราชการอย่างต่อเนื่อง มีความซื่อสัตย์ในการปฏิบัติงาน การรักษาผลประโยชน์ทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน มีความสามัคคีกับเพื่อนร่วมงาน มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กรและชุมชน การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทำหน้าที่เป็นคณะทำงานในโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา และมีประสิทธิภาพ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธา และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง และมีส่วนร่วมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย ได้รับความไว้วางใจจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการ และประธาน ประจำหน่วยเลือกตั้งในชุมชนมาโดยตลอด ได้เข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ รูป เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในมหามงคล เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี ในวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาครบ เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และได้เป็นตัวแทนพระสงฆ์หนึ่งเดียวของจังหวัดร้อยเอ็ด ในการเข้าสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ถวายพระพร ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง ดำรงชีวิตตามแนวของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด การใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลและของข้าราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง ดำรงตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีเหมาะสม ตามสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ มีความประหยัด มัธยัสถ์ อดออม ความรัก และศรัทธาในวิชาชีพ ผู้เข้ารับการประเมิน เป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพและทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ศึกษา ค้นคว้า สร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้ในการพัฒนาในงานวิชาชีพที่มีบทบาทผู้นำทางวิชาการในวงวิชาชีพ สร้างชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และยกย่องเชิดชูเกียรติ เสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่นักเรียน ชุมชน สังคม ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ส่งเสริมการหาประสบการณ์ด้านวิชาชีพ ทั้งในและนอกสถานศึกษา จนได้รับความไว้วางใจให้เป็นวิทยากรในงานวันครูโลก ณ เมืองทองธานี ในหัวข้อการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ วิทยากรในการพัฒนาสื่อภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ ณ สถาบัน เอ ไอ ที Conference Center ณ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต จังหวัดปทุมธานี เป็นคณะกรรมการการดำเนินงานการจัดทำระบบการประเมินผล แฟ้มสะสมผลงานอิเล็กทรอนิกส์ อีพอร์ตโฟลิโอ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และอบรมให้เพื่อครูอาชีวศึกษาทั่วประเทศ มีความเอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ หรือส่งเสริมการแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือนปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน ช่วยเหลือผู้อื่น และผู้รับการบริการเต็มความสามารถ ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ ผู้เข้ารับการประเมินเป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน มีความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ วิเคราะห์หลักสูตร ศึกษาโครงสร้างหลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และหลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ จนสามารถถ่ายทอดความรู้ ด้วยการแต่งตำราเรียนให้กับผู้เรียนอาชีวศึกษา ทั้งในระดับ ปวช และ ปวส นอกจากนี้ยังเป็นคณะกรรมการในการจัดทำเกณฑ์ กติกา การแข่งขันทักษะวิชาชีพ และทักษะพื้นฐาน ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นคณะกรรมการในการจัดทำข้อกำหนด กติกา และการแข่งขันสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ เพื่อใช้ในการแข่งขันในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และเป็นกรรมการในการประเมินการแข่งขันในระดับชาติ มีการพัฒนาหลักสูตร วิเคราะห์บริบทของชุมชน และลักษณะของผู้เรียน โดยการนำสื่อต่างๆเข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการสอน การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ โดยใช้ระบบ แอล เอ็ม เอส เข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ นอกจากนี้ยังทำการจัดการเรียนการสอนผ่าน Google Classroom จนสามารถพัฒนาตนเองเป็นวิทยากรให้กับบริษัท แม็กซิม่า ประเทศไทย อบรมให้กับครูสังกัด สพม สพฐ ทั่วประเทศ อาทิเช่น จังหวัดบุรีรัมย์ สมุทรปราการ ชลบุรี เชียงใหม่ และในเขตปริมณฑล กรุงเทพมหานคร เป็นต้น แฟ้มสะสมผลงานคัดสรรผลงานดีเด่นระดับชาติของผู้เรียน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายอนุพล บุรวัฒน์ นักศึกษารางวัลพระราชทาน รางวัลระดับเหรียญทอง สมาชิกดีเด่นโครงการภายใต้การนิเทศ ระดับ ปวส
สวัสดีครับ ผมนายอนุพลบุรวัฒน์ศิษย์เก่าวิทยาลัยการอาชีพโพนทอง ได้รับการสนับสนุนจากอาจารย์สมควรสากรรม จนทำให้ได้รับรางวัลสมาชิกดีเด่นเหรียญทองระดับชาติ นักศึกษารางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และได้รับการสนับสนุนให้ไปทำงานต่อที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นระยะเวลา สาม ปี ตอนนี้ผมทำงานอยู่ที่ประเทศไทยครับ อาจารย์สมควรเปรียบเสมือนพ่อคนที่สองของผม ผมขอการันตีว่าอาจารย์สมควรเป็นบุคลากรที่ดี บุคลากรที่มีความสามารถ บุคลากรที่มีคุณภาพ ขอบคุณครับ
นายวุฒินันท์ ทักขิไณย นักศึกษารางวัลพระราชทาน นางสาวมานิสารัตนวงศ์ นักเรียนรางวัลพระราชทาน รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทองสมาชิกดีเด่นโครงการภายใต้การนิเทศ ระดับปวช และยุวทูตไทย ตัวแทนประเทศไทยไปเผยแพร่วัฒนธรรมที่ประเทศญี่ปุ่น จนได้รับเหรียญเดอะเบสจากกระทรวงการต่างประเทศ นายชินวิวัฒนานนท์คำหวน นักศึกษารางวัลพระราชทาน รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ดีเด่น สมาชิกดีเด่นโครงการภายใต้การนิเทศระดับปวส นายวัชรพงศ์พิทุกร รางวัลลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ จากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ นักเรียนรางวัลพระราชทาน ผลงานคัดสรรครูในระดับชาติ นายสมควรสากรรม ได้รับรางวัลครูแกนนำด้านสื่อเทคโนโลยีของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา รางวัลครูต้นแบบด้านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ รางวัลเหรียญทองระดับชาติ โครงการหนึ่งวิทยาลัยหนึ่งนวัตกรรม รางวัลสองเหรียญทองระดับชาติ ในโครงการประกวดสื่อการเรียนการสอน และนวัตกรรมการอาชีวศึกษา ได้รับรางวัลครูดีครุสภา เขตพื้นที่การศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม รางวัลสื่อการเรียนรู้ดีเด่น ระดับชาติ ในการประกวดสื่อการเรียนรู้ ไอ ซี ที ของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ห้าสิบหก ได้รับรางวัลครูดีที่หนูรัก จากสกสค ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกียรติบัตรในการสอบปริยัติธรรม ชั้นตรี โท และเอก รางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยีดีเด่น จากคุรุสภา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติ ในการประกวดสถานที่เรียนรู้เทคโนโลยีเฉพาะทางอาชีวศึกษา ห้องปฏิบัติการเรียนรู้วิชาการใช้โปรแกรมกราฟิกเพื่อพัฒนาเว็บเพจ รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับจังหวัด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รางวัลบุคคลต้นแบบตามคุณธรรม เก้า ประการ ตามพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช การศึกษาค้นคว้าด้วยวิธีการต่างๆ ที่ทำให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้นอยู่เสมอ การศึกษาดูงานทั้งในและต่างประเทศ เช่น ประเทศลาว กัมพูชา เวียดนาม ประเทศจีน และญี่ปุ่น ได้นำความรู้มาพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ และนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ตลอดจนบริการวิชาชีพ เช่น ดำรงตำแหน่งประธานชมรมเครือข่ายนักวิจัยและพัฒนาสื่อนวัตกรรม สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนมาถึงปัจจุบัน ด้านที่สาม ด้านผลการปฏิบัติงาน นอกจากนี้ ผู้รับการประเมินยังพัฒนาผู้เรียนในด้านอื่นๆ เช่น การร้องเพลง การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ในการเข้าประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ระดับชาติ
สวัสดีครับ ผมนายชานนท์ศรีสุข ศิษย์เก่าจากวิทยาลัยการอาชีพพลทอง ผมได้รับทักษะความรู้ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมจากครูสมควรสากรรม ในช่วงของการไปแข่งสิ่งประดิษฐ์ระดับชาติ ในเรื่องของการสร้างแอปพลิเคชันบนระบบปฏิบัติการ Android ปัจจุบันผมทำงานที่บริษัท Precise Digital Economy ในตำแหน่ง Senior Programmer และกำลังศึกษาต่อเพื่อพัฒนาตนเอง ผมได้รับแนวคิดจากครูสมควรสากรรมหลาย ๆ เรื่องจนผมสามารถพัฒนาโปรแกรมได้หลากหลายรูปแบบ ทุกวันนี้ผมยังประสานงานกับครูสมควร ผมอยากให้มีครูดี ๆ แบบนี้ครับ บางทีการเรียนในห้องเรียน ก็จะได้ความรู้และความเข้าใจในสิ่งที่เรียนส่วนหนึ่ง แต่การเรียนนอกห้องเรียนด้วย เช่น การเข้าร่วมกิจกรรมกิจกรรมการแข่งขันต่าง ๆ จะช่วยเพิ่มประสบการณ์ให้กับเรา และมุมมองด้านอื่น ๆ เพื่อนำไปพัฒนาต่อยอดในสิ่งที่เรากำลังศึกษาได้ดียิ่งขึ้น ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้เรียนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
การทำโครงการวิชาชีพออกสู่ชุมชน การร่วมมือกับสำนักงานพัฒนาชุมชนในการกรอกแบบข้อมูลจปฐ การสำรวจข้อมูลผู้มีรายได้น้อย ร่วมกับสำนักงานสถิติแห่งชาติ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม โดยเป็นหัวหน้ากลุ่มในการนำนักเรียนนักศึกษาออกสำรวจข้อมูลตามพื้นที่ใกล้กับชุมชน จนทำให้นักเรียนนักศึกษาเกิดรายได้ในระหว่างเรียน นับได้ว่าผู้เข้ารับการประเมินเป็นแบบอย่างที่ดีในการทำงานด้วยความวิริยะอุตสาหะ อุทิศแรงกาย แรงใจ ในการสร้างลูกศิษย์ให้ประสบผลสำเร็จอย่างแท้จริง นอกจากนั้นยังทำหน้าที่ครูที่ปรึกษาในการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร เพื่อให้คำปรึกษาแก่ลูกศิษย์ เช่น การพบครูที่ปรึกษาสม่ำเสมอ การนำผู้เรียนเข้าตรวจสุขภาพประจำปี นำนักเรียน นักศึกษา ออกบริการชุมชน เพื่อหาประสบการณ์ด้านวิชาชีพ พร้อมที่จะเป็นทรัพยากรบุคคล และเป็นกำลังในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปุญญิสาต่อพันธ์ค่ะ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านโนนทอง อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นค่ะ สำหรับท่านอาจารย์สมควรสากรรมนะคะ ท่านอาจารย์เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกศิษย์คนนี้มาโดยตลอดค่ะ เพราะคำสอนอันทรงคุณค่าของอาจารย์ ถึงทำให้ลูกศิษย์คนนี้มีวันนี้ได้ค่ะ จะนำคำสอนอันทรงคุณค่าของอาจารย์ และความรู้ที่ได้มาถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์อย่างเต็มความสามารถต่อไปค่ะ ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์สมควรสากรรมค่ะ